เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเรื่องของสตงร่วมเสนอแนะกทมขับเคลื่อนแผนพัฒนา 20 ปีสู่มหานครแห่งเอเชียนะครับพูดคุยกับคุณประจักษ์บุญยังผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณประจักษ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับและก็ผู้ฟังรายการเล่าสู่กันฟังทุกท่านครับ
ครับ ครับแนวคิดในการขับเคลื่อนแผนพัฒนา 20 ปีสู่มหานครแห่งเอเชียนี่มีที่มาที่ไปอย่างไงครับคุณประจักษ์ครับ
ครับผมครับเนื่องจากกทมมันเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะครับก็จะได้จัดทำแผนในการพัฒนา นะครับกรุงเทพมหานครระยะ 20 ปี 2556 ถึง 2575 ซึ่งเป้าหมายที่จะให้เป็นในปี 2575 คือเป็นมหานครแห่งเอเชีย ซึ่งก็ต้องใช้งบประมาณในการดำเนินการค่อนข้างสูง
ครับ
ทางสำนักงานการตรวจเงินก็ ให้ความสนใจให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ จึงได้เลือกขึ้นมาตรวจสอบในเชิงของผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพในการดำเนินงาน
ครับ
นะฮะซึ่งในมหานครแห่งเอเชียที่เป็นเป้าหมายที่กทมจะพัฒนาไปถึงนะก็มี6ยุทธศาสตร์ด้วยกัน
อืมครับ
นะครับ เป็นมหานครปลอดภัยเป็นมหานครสีเขียวเป็นมหานครสำหรับทุกคนมหานครที่กระทัดรัดนะฮะเป็นมหานครแห่งประชาธิปไตยและมหานครแห่งเศรษฐกิจและการเรียนรู้ซึ่งยุทธศาสตร์นะครับทีนี้ในเรื่อง
ครับ
การดำเนินการทั้งหมดเนี่ย6ยุทธศาสตร์เนี่ยมีระยะเวลาในการดำเนินการค่อนข้างยาวจนถึง2575ทีนี้ระยะแรกเนี่ย2556ถึง2560เนี่ยกทมก็กำหนดว่าในเรื่องของมหานครปลอดภัยซึ่งเป็นมหานคร ประการแรกที่กำหนดไว้ในยุทธศาสตร์เนี่ย เอามาดำเนินการนะครับซึ่งก็ใน คำว่าเป็นมหานครปลอดภัยก็มี6ด้านด้วยกัน1ต้องปลอดภัยจากมลพิษ
ครับ
2ต้องปลอดภัยจากอาชญากรรมและก็ยาเสพติด3ต้องปลอดภัยจากอุบัติเหตุ แล้วก็ปลอดภัยจากภัยพิบัติ5ก็คือสิ่งก่อสร้างและสิ่งก่อสร้างปลอดภัย
ครับ
ด้านที่6ก็คือปลอดโรคและก็อาหารปลอดภัยใน6ปลอดเนี่ยฮะ ทางสตง.ก็มาวางแผนในการตรวจสอบเพื่อให้ครบทั้ง6ด้านซึ่งในการตรวจสอบปีเดียวในคงไม่สามารถดำเนินการได้หมด
ครับ
นะฮะเราได้เริ่มตรวจไปตั้งแต่ปี62แล้วเรื่องของมลพิษซึ่งออกรายงานไปแล้วส่วนเรื่องที่คุยกันในวันนี้เนี่ยเป็นการตรวจต่อเนื่องครั้งที่2ในเรื่องของ
ฮะ
ความปลอดจากอาชญากรรมและยาเสพติดและปลอดโรคและอาหารปลอดภัย
ครับ
นะฮะซึ่งในปี ที่เรากำลังตรวจสอบอยู่เนี่ยก็จะเป็นการตรวจสอบอีก ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องปลอดอุบัติเหตุและปลอดภัยพิบัติ และรวมไปถึงการสิ่งก่อสร้างปลอดภัยด้วยมันจะเป็น3ปีที่เราตรวจสอบซึ่งสิ่งที่เราจะคุยวันนี้เป็นครั้งที่2 ซึ่งจะเป็นเรื่องอาชญากรรมและยาเสพติดและก็
อืม ครับ
ปลอดโรคและอาหารปลอดภัยครับ
ครับทีนี้เวลาเราจะเริ่มต้นตรวจสอบเนี่ยมันจะต้องมีแบบมีอะไรมาให้เราประเมินก่อนไหมฮะหรือยังไงฮะ
ครับคือในลักษณะที่เป็นการตรวจสอบเรื่องด้านผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพเนี่ยเราจะดูแผนงานโครงการของหน่วยงานเป็นสำคัญ
อืม
ว่าในแผนงานโครงการต่างๆที่หน่วยงานวางไว้เนี่ยมีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์อะไรบ้าง
ครับ
จะดำเนินการอะไรบ้างเราก็ดูกิจกรรมเหล่านั้นแหละครับ ว่าเขาทำแล้วเป็นไปตามเป้าหมายไหมเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ไหมครับ
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็ลองไล่เรียงทีละจุดทีละจุดเลยนะฮะทีนี้ว่าในแต่ละจุดมันจะต้องมีจุดมุ่งหมายยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับอันนี้ผมขอเริ่มตั้งแต่ในการ
เอาเลยฮะเชิญเลยฮะ
ครั้งนี้นะครับจะเป็นเรื่องการ ด้านปลอดอาชญากรรมและยาเสพติด
อ่า ครับ
นะครับความปลอดอาชญากรรมและยาเสพติดเนี่ยกทมได้กำหนดกิจกรรมสำคัญว่าถ้าจะปลอดอาชญากรรมยาเสพติดเนี่ย กิจกรรมแรกคือไฟฟ้าต้องส่องสว่าง
อืม
นะฮะไม่มีที่มืดต่างๆให้เป็นที่ล่อแหลมสองก็คือเรื่องของ CCTV โทรทัศน์วงจรปิดต้องมีครบทุกพื้นที่ให้สามารถที่จะสืบค้นได้
ครับ
นะฮะสามก็จะเป็นเรื่องกิจกรรมการทำความสะอาดในที่รกร้างว่างเปล่าอาคารต่างๆที่มันรกร้างนะฮะแล้วก็เรื่องของการจัดชุดตรวจที่จะออกไปตามจุดเสี่ยงต่างๆที่จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดอาชญากรรมหรือ เกิดยาเสพติดได้นะฮะนี่ก็จะเป็นกิจกรรมหลักๆที่กทมวางไว้ทีนี้เราก็ไปตรวจดูว่าในส่วนของกิจกรรมทั้งหมดที่ได้วางไว้เนี่ยทางกทมได้ทำอะไรไปแล้วบ้างและผลเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
ซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเรื่องการติดตั้งไฟฟ้าก็ดีก็ได้ประสานงานกับทางการไฟฟ้ามาดำเนินการเรื่องการตัดต้นไม้เรื่องการ ดูแลพื้นที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยหรือว่าจัดชุดตรวจต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกทมก็ดำเนินการได้ตามแผน
ครับ
จะมีประเด็นเรื่องของกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ที่มันเป็นปัญหาอยู่ว่า
อืม
มันมีกล้องสามารถดูได้ไหมนะฮะซึ่งก็เราเข้าไปตรวจเรื่องของโทรทัศน์วงจรปิดก็พบว่าทั้งหมดเนี่ยฮะกทมมีกล้องโทรทัศน์วงจรปิดเนี่ย
ฮะ
54,283 กล้อง
ครับ
นะฮะในจำนวนนี้เนี่ยสามารถดูได้ real time เนี่ยแค่ 15,475 ตัวเท่านั้นนะครับ
ครับ
ที่เหลือจะเป็นการบันทึกไว้ณ จุดที่ติดตั้งนะฮะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือถ้าเราจะดูเราก็ต้องไปดูเทปที่บันทึกไว้
ครับ
ณจุดติดตั้งในส่วนของ 38,000 กว่านะฮะส่วน 15,000 เนี่ยสามารถดูได้ real time นะครับ ทีนี้เราไปดูว่าที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดออกมาเนี่ยวัตถุประสงค์คือเพื่อให้ประชาชนหรือหน่วยงานต่างๆเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆแล้วสามารถที่จะค้น ดูภาพได้ว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเราก็ไปดูสถิติว่าในช่วงเวลาที่เราสุ่มตรวจเนี่ยมกราคม 2560 ถึงกันยา 2561 เนี่ย มีประชาชนมาขอสืบค้นข้อมูลภาพเนี่ยจากกล้อง CCTV เนี่ย 8,977 จุดติดตั้ง
ครับ
ครับแต่ว่ามีภาพให้ผู้ขอใช้บริการเนี่ยได้แค่เพียง 6,363 แห่ง
อืม
ก็คือ 70% เท่านั้นนะครับที่เหลือ
ฮะ
30% เนี่ยมันคืออะไร นะฮะเราก็ดูว่าทำไมไม่สามารถที่จะให้บริการประชาชนได้ก็พบว่ามันก็เป็นปัญหามาจากตัวกล้องวงจรปิดนี่แหละครับ
ครับ
ซึ่ง สืบค้นลงไปดูแล้วก็จะเห็นว่าบางจุดเนี่ย มันชำรุด บางจุดเนี่ยไม่สามารถบันทึกภาพได้ นะครับบางจุดก็ เนื่องจากเหตุการณ์มันเลยมาแล้วเนี่ยเกินกำหนดเวลามันก็ไม่มีภาพให้ดูมันก็ไม่สามารถที่จะสืบค้นย้อนหลังไปได้ว่าไอ้อาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้นหรือมีการซ่องสุมยาเสพติดที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ตามที่หน่วยงานหรือว่าประชาชนขอดูภาพเนี่ยมันก็จะไม่เห็น
ครับ
นั้นข้อเสนอแนะนำในส่วนนี้ก็ถึงต้องไปให้บริหารจัดการไอ้ตัว ศูนย์การบริหารจัดการภาพตรงนี้ให้ได้ จุดไหนที่มีเรื่องของการชำรุดก็ต้องไปซ่อมแซม
ครับ
จุดไหนที่ระยะเวลาในการบันทึกภาพเนี่ย จริงๆแล้วในนี้เขากำหนดไว้มัน15วันเนี่ยก็ต้องดูกลับไปว่า15วันเราจะสำรองข้อมูลยังไงเพื่อที่จะสามารถตอบสนองได้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ความปลอดภัยเรื่องอาชญากรรมถ้ามันมีการดำเนินการ อะไรขึ้นมาแล้วเราสืบค้นหา ผู้ที่ก่ออาชญากรรมหรือยาเสพติดได้เนี่ยก็จะทำให้เกิดการป้องกันในเรื่องอาชญากรรมหรือยาเสพติดได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องความปลอดภัยอันแรก
ครับ
ครับที่เราตรวจพบ
ครับ
ก็จะมีปัญหาเฉพาะเรื่องกล้องวงจรปิดครับผม
ครับ ส่วนต่อมานะฮะ
ครับทีนี้ส่วนในส่วนของการปลอดโรคหรืออาหารปลอดภัยเนี่ย ปลอดโรคเนี่ยฮะกทมมีเป้าหมายอย่างนี้ครับ ในเรื่องของการรักษาการป้องกันโรคต่างๆเนี่ยเป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขแต่ในส่วนกทมวางแผนไว้ก็คือเป็นเรื่องของการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาหรือลานสันทนาการ
ครับ
ครับ ก็เลยมีกิจกรรมมีโครงการเกี่ยวกับ เรื่องลานกีฬานะครับ เรื่องของศูนย์ กีฬาหรือศูนย์เยาวชนต่างๆขึ้นมาในจุดที่เป็นประเด็นที่เราตรวจพบก็คือเรื่องว่าในศูนย์ ลานกีฬา 1,206 แห่งเนี่ย พบว่ามันมีลานกีฬา นะฮะ ประมาณแค่ 12% เท่านั้นนะที่
อืม
เป็นไปตามเป้าหมายเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้
อันนี้คือของกทมอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ของกทมอย่างเดียวครับ
หมายถึงว่าที่ไปเช่าที่การทางพิเศษอะไรหรือเปล่าครับ
ใช้ด้วยครับคือในพื้นที่จะทำลานกีฬาเนี่ยมีทั้งพื้นที่กทมและพื้นที่
อ๋อใช่ด้วยนะฮะ
ที่อาจจะเช่าหรือเป็นสิทธิ์ของเอกชนแต่ว่าบริหารจัดการโดยกทม
ครับ อ่าครับครับ
นะครับผม มันก็แปลว่าลานกีฬาที่สร้างขึ้นมาเนี่ย ไม่สามารถที่จะเป็นที่ ใช้เป็นลานกีฬาสำหรับประชาชนได้อย่างสมบูรณ์ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ทีนี้เราก็ไปดูว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้น
ครับ
ซึ่งก็พบว่าสภาพลานกีฬาบางแห่งเนี่ยมันชำรุดเสียหายนะไม่มีไฟไม่มีกิจกรรมอะไรต่างๆมันทำให้เกิดความเสื่อมสภาพพอเสื่อมสภาพคนก็ไม่ไปเล่นมันก็มีลานกีฬาอย่างพวกนี้เยอะนะที่ประชาชนไม่ได้ไปใช้บริการ
อืม
เพราะเมื่อไม่ใช้บริการไม่มีการดูแลมันก็ยิ่งเสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆนะประเด็นนี้นี่เราก็ให้ข้อเสนอทางกทมว่าจะทำยังไงให้การบริหารจัดการในเรื่องของลานกีฬาให้เป็นประโยชน์นะส่วนไหนที่คิดว่ามันไปไม่ได้แล้วเนี่ยนะก็อาจจะคืนเอกชนไปในก่อนที่จะเช่ามาหรือว่าในส่วนกทมเองจะปรับไปส่วนไหนนะฮะแต่เมื่อที่มีแล้วเนี่ยก็ให้ได้ตามมาตรฐานที่ทางกทมกำหนดไว้
ครับ อ๋อ อืม
นะครับอันนี้เป็นเรื่องของ คำว่าปลอดโรคเนี่ยดูมือความหมายเป็นกว้างแต่กิจกรรมจริงๆแล้วเนี่ยเน้นไปเรื่องการออกกำลังกาย
ครับ
นะครับครับผมอันนี้คือส่วนที่เป็นเรื่องของปลอดโรค
ปลอดโรคครับ
ทีนี้อีกส่วนหนึ่งฮะอีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของอาหารปลอดภัย
ครับ
ฮะ ในกทมเนี่ยมี ร้านอาหารมีอาหารที่ขายกันในรูปแบบต่างๆเนี่ยนะครับเป็นสตรีทฟู้ดเป็นร้านใหญ่ๆเป็นอะไรต่างๆเนี่ยจำนวนมาก
ครับ
กทมยังจะสร้างความมั่นใจได้อย่างไรว่าอาหารนั้นปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคสำหรับผู้ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่เดินทางมาในเมืองหลวงของกทมในของประเทศไทยนะฮะ
ครับ
ก็มีกำหนดเป้าหมายว่า จะต้องไปสุ่ม อาหารต่างๆนะที่ตามร้านในทุกระดับเนี่ยมาตรวจว่ามันมีการปนเปื้อนเชื้อโรคไหม
อืม
นะครับ ในส่วนของที่เราสุ่มตรวจสอบนะฮะเขาก็ต้องมีเป้าหมายว่าถ้าไปสุ่มตรวจสอบแล้วเนี่ยต้องไม่พบ สิ่งปนเปื้อนหรือมีเชื้อโรคในอาหารเนี่ยให้ได้78% อันนี้ตัวเลขที่เป็นเป้าหมายนะฮะ
ครับ
ถ้าผ่านมากกว่า 78% ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมาย
อืม
นะครับ ก็บอกว่าเราก็ไปสุ่มตัวอย่างดูนะ 2,700 ตัวอย่างนะฮะที่มีการเอาเข้ามา ห้องปฏิบัติการเพื่อตรวจพบเนี่ย ก็ต้องถือว่าอันนี้ทำได้เกินเป้าหมายนะที่เราในส่วนที่เราตรวจสอบนะครับ
ครับ
ทำได้ 83.48 นะฮะ
เราต้องการ78นะฮะอืม
ครับผมก็ถือว่า สิ่งที่ก็ไปสุ่มตัวอย่างมาเนี่ย มาตรวจแล้วก็ไม่มีสารปนเปื้อน
ครับ
นะครับ ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้นะครับทีนี้มันมีส่วนว่าในส่วนที่ไปสุ่มตรวจสอบมาเนี่ยมันจะเป็นส่วนน้อย
อันนี้ใช้ได้ผ่าน อืม
นะฮะ นอกจากการสุ่มตรวจสอบเนี่ยเนื่องจากมันข้อจำกัดในเรื่องของห้องปฏิบัติการในการดำเนินงานเพราะฉะนั้นมันจะมีกิจกรรมส่วนหนึ่งคือกิจกรรมการเฝ้าระวัง
ครับ
ที่กทมจะต้องไปดูว่าในสภาพแวดล้อมทั่วๆไปที่ร้านอาหารต่างๆเนี่ย มีลักษณะสภาพแวดล้อมต่างๆเป็นไปตาม ที่กำหนดไว้ไหมถ้ามันมีความเสี่ยงจะต้องสุ่มตัวอย่างนั้นมาตรวจสอบ ซึ่งในกิจกรรมเฝ้าระวังตรงนี้นะฮะก็ พบว่า ในเขตต่างๆเนี่ยก็ยังมีการดำเนินการที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับในเรื่องของชุดตรวจก็ดีในเรื่องของ
ครับ
การเอามาวิเคราะห์ในส่วนของอาหารก็ดีนะฮะก็ยังเป็นไม่เป็นไปตาม ที่แนวทางที่กำหนดไว้ร้านค้าต่างๆที่สุ่มตัวอย่างมาเนี่ยมีการสุ่มภาชนะด้วยนะไม่ใช่สุ่มเฉพาะ
ฮะ
อาหารนะครับมาดูภาชนะว่ามีความสะอาดมีความปลอดภัยไหมอันเนี้ยยังเป็นจุดที่เป็นจุด บกพร่องหรือจุดอ่อนของทางกทมที่ ในกิจกรรมเฝ้าระวังเนี่ยยังไม่ได้ให้ความสำคัญอย่างเต็มที่ในเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าไปทบทวนรับปรับปรุงว่าแนวทางนี้จะทำอย่างไรบ้างเพื่อที่จะให้
ครับ อืม
ทางอาหารปลอดภัยคือเมื่อสุ่มมาตรวจแล้วก็จะไม่พบสารปนเปื้อนตามที่เป็นเป้าหมาย
ครับ
แล้วก็ไอตัวร้านต่างๆที่มันอยู่ในจุดเสี่ยงต่างๆก็ต้องมีมาตรการในการเฝ้าระวังถ้ามันอยู่ในจุดเสี่ยงก็ต้องสุ่มตัวอย่างเข้ามาตรวจสอบเพื่อที่จะให้แจ้งให้ร้านค้าต่างๆนะฮะได้ปรับปรุงให้เป็นไปตามมาตรฐานเป็นไปตามแนวทางที่กทมกำหนด
อืม
ถ้าทำได้อย่างนั้นกทมก็หวังว่า อันนี้แหละอาหารของที่ขายอยู่ในกทม จะเป็นอาหารปลอดภัยเมื่อประชาชนมาบริโภคก็จะปลอดภัยด้วยครับอันนี้ก็จะเป็นภาพของ
ครับ อ่าฮะปลอดภัย
การตรวจเรื่องครั้งที่สองนี้ครับผม
อ่าฮะครับ มีอีกไหมฮะคุณประจักษ์
ก็ในส่วนนี้ก็จะมีแค่เท่านี้ครับผมในส่วนของอาหาร
ครับซึ่งก็ถือว่าเยอะมากทีเดียวแล้วอย่างนี้พอเราไปสำรวจมาแล้วผลออกมาปั๊บเนี่ยแล้วบอกกับกทมเขาไปกทมเขาต้องมีระยะเวลาไหมครับว่าต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่อะไรยังไงฮะ
อ๋อครับอันนี้ฮะคือหลังจากเราตรวจพบแล้วเนี่ย เราจะมีการประชุมร่วมกับทางฝ่ายบริหารของกทม
ครับ
นะฮะว่าในส่วนที่เราตรวจสอบมาเนี่ยกับข้อเสนอแนะของเราเนี่ยกทมจะมีแผนในการดำเนินการแก้ไขปัญหาในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอย่างไร
ครับ
ซึ่งถ้าดูมาแต่ละเรื่องเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาที่พอสมควรนะฮะอาจจะแก้ได้ในปีเดียวหรือ2
อืม
ปีไม่สำเร็จอันนั้นก็จะเป็นแผนที่ทางกทมจะต้องชี้แจงกับทางสตง.ซึ่งสตง.ก็เอาข้อมูลเหล่านี้แหละบอกกับประชาชนว่า สุดท้ายแล้วความเป็นเป้าหมายในเรื่องมหานครปลอดภัยในเรื่องของอาชญากรรมยาเสพติดหรือว่าอาหารปลอดภัยเนี่ยกทมได้ทำไปถึงไหนมายังไงบ้างนะครับครับ
ครับ อืมครับแต่สุดท้ายจริงๆถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากประชาชนนี่สำเร็จไหมฮะ
ครับอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะฮะเป็นปัจจัยสำคัญของความสำเร็จเพราะว่าในปัจจัยความสำเร็จในการที่จะกทมจะเป็นมหานครแห่งเอเชียได้เนี่ย
ครับ
มันมีปัจจัยสำคัญก็คือเนื่องจากผู้บริหารระดับสูงของกทมต้องเอาจริงเอาจังต้องให้ความสำคัญ
ฮะใช่ใช่
นะฮะต้องมีแผนนะครับแล้วก็บุคลากรของกทมเองก็ต้องเข้าใจแล้วก็เดินไปตามแผนให้ได้นะฮะ และอีกประการที่สำคัญก็คือต้องมีงบประมาณนะฮะ
ครับ
ในการดำเนินการแต่งบประมาณที่ไม่ได้รับมาดำเนินการในโครงการต่างๆที่วางไว้มันก็ไม่สำเร็จนะครับแล้วความต่อเนื่องอันนี้จริงๆแล้วให้วางแผนระยะ 20 ปี
อืม
เพราะว่าต้องการความต่อเนื่องในการดำเนินการถึงจะประสบความสำเร็จ
ครับ
ครับ และจุดสุดท้ายนี่แหละที่คุณวีรพัฒน์ได้ถามว่า ถ้าประชาชนไม่ให้ความร่วมมือในการดำเนินการในแต่ละเรื่องเนี่ยนะฮะก็มันคงส่งผลกระทบต่อความสำเร็จยาก
ยาก ยาก
การดำเนินการ
ครับเพราะฉะนั้น
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราทางสตงตรวจในเรื่องของความเป็นมหานครปลอดภัยซึ่งจะมีมหานครอีก5มหานครที่เป็นเป้าหมายซึ่งเราคงจะต้องตรวจสอบต่อไปครับผม
ครับ ได้ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะฮะวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนคุณประจักษ์ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับผมครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับคุณประจักษ์บุญยังนะครับผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะฮะคุณจารุ